สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65 มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ก็มีหลายๆคนที่ได้เข้าร่วมลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งได้เปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนแล้วนะคะโดยถึงปัจจุบันนะถึงณตอนนี้ทางกระทรวงการคลังได้แจ้งว่ามีอยู่ 1.4 ล้านคนที่ยังลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นั่นก็คือยังไม่ผ่านนะคะ จะต้องรีบดำเนินการแก้ไขซึ่งจะต้องทำยังไงบ้างคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะก็นำข่าวสารมาจากกระทรวงการคลังนายพรชัยธีระเวชโฆษกกระทรวงการคลังได้มีการออกมาเปิดเผยว่า สำหรับผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65 เป็นการประกาศผลสถานะการลงทะเบียนของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปรากฏว่ามีผู้ผ่านการตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองทั้งสิ้น 12 ล้านคนนะคะ โดยผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าวเมื่อตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนจะพบข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ซึ่งสำหรับผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าวนี้ไม่ต้องดำเนินการใดๆในช่วงนี้นะคะ แค่ให้รอผลการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้ง ซึ่งจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนในช่วงเดือนมกราคม 2566 นั่นเองนะคะ แต่สำหรับผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะแสดงข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามฐานข้อมูลของกรมการปกครอง ตรงนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณ 1.4 ล้านคน ผู้ลงทะเบียนกลุ่มนี้สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอหรือว่าสำนักงานเขต หากพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้องขอให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ หรือหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์เช่นจำนวนบุตรที่อายุต่ำกว่า 18 ปี มีมากกว่าข้อมูลบุตรที่ลงทะเบียนไว้ ตรงนี้ก็ต้องรีบดำเนินการติดต่อแก้ไขโดยด่วนนะคะ โดยหากเป็นผู้ที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียน จะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูลณหน่วยงานรับลงทะเบียนที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้นนะคะถ้าสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ ตรงนี้สามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ โดยจะต้องดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 นะคะ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 กันยายน 2565 และมีสถานะการลงทะเบียนแสดงข้อความว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว หรือผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 5 ถึง 22 กันยายน 2565 ที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ และได้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลแล้วตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 29 กันยายน 2565 ตรงนี้สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปโดยผ่านทางเว็บไซต์ หรือว่าจะไปให้หน่วยงานรับลงทะเบียนเป็นผู้ตรวจสอบก็ได้นะคะ โดยแจ้งหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก แล้วก็วันเดือนปีเกิดของเรานั่นเองนะคะ และสำหรับสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะ ทางกระทรวงการคลังจะแจ้งสาเหตุไว้ให้ทั้งหมด 9 สาเหตุด้วยกัน นั่นก็คือ 1 ผู้ลงทะเบียนเป็นพระภิกษุสามเณรหรือว่าแม่ชี ตรงนี้ถ้าหากว่าไม่เป็นจริงนะคะ ให้เราไปแก้ไขข้อมูลได้ที่อำเภอหรือว่าที่เขต เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้เรากลับมาแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ขึ้นสาเหตุว่าไม่พบข้อมูลของผู้ลงทะเบียน ตรงนี้แนะนำให้ไปลงทะเบียนใหม่ได้เลยนะคะ ส่วนถ้าหากว่าใครขึ้นสาเหตุว่าสถานะบุคคลของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง มีสถานะเสียชีวิตหรือย้ายไปต่างประเทศหรือจำหน่าย หรือขึ้นว่าผู้ลงทะเบียนไม่ได้มีสัญชาติไทย หรือขึ้นว่าผู้ลงทะเบียนมีอายุต่ำกว่า 18 ปี หรือรูปแบบวันเดือนปีเกิดไม่ถูกต้องตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ว่าถ้าหากไม่จริงให้เราไปแก้ไขที่อำเภอหรือว่าที่เขตได้เลย เสร็จแล้วก็กลับไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ และถ้าหากว่าใครขึ้นสาเหตุว่าผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรส ทั้งที่คู่สมรสของเราเสียชีวิตไปแล้วโดยที่มีใบมรณบัตรนะคะ ตรงนี้ก็คือให้นำเอกสารไปแจ้งที่อำเภอหรือที่เขตแล้วก็กลับไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนเหมือนกันนะคะส่วนสำหรับใครที่ขึ้นสาเหตุว่าผู้ลงทะเบียนแจ้งข้อมูลคู่สมรสไม่ถูกต้อง ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรครบถ้วน แต่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรไม่ถูกต้อง หรือว่าผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วน โปรดตรวจสอบจำนวนบุตรและข้อมูลเลขบัตรประชาชนของบุตรทุกราย ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ให้นำเอกสารของคู่สมรสหรือว่าของบุตรไปแก้ไขที่หน่วยลงทะเบียนค่ะ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 นะคะ เพื่อให้ข้อมูลของเรากลับมาเป็นสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ เพื่อที่จะรอตรวจสอบคุณสมบัติของเราอีกครั้งหนึ่งว่าผ่านหรือไม่ผ่านในช่วงเดือนมกราคม 66 นั่นเองค่ะ และสำหรับคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ